เดี๋ยวช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง 87%ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง 1209 สามารถกดติดตามช่อง 1209 ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
นี่ไงมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ตัวเล็กอะทุกคนดูดิ
นี่อยู่นี่ ใช่แล้วมิกกี้เมาส์ร่างหนอนทุกคน
ดูหน้ามันดิโอ้ยเงี้ยว
มิกกี้เมาส์ <laughs> แล้วก็เหมือนมันยอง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 อะไรก็มันเหมือนทุกคน
ดูหน้ามันดิทุกคน มิกกี้เมาส์ตัวนิดเดียว
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำคลิปช่วยไอ้บอสกันนะครับผมใส่หน้านี่แปลว่าไม่ช่วยใช่ไหมดูดิบอมยืนค้างยืนยืนขี้ยืนปี้อะไรก็ไม่รู้ทุกคนวันนี้เราจะแปลงร่างเป็นมิกกี้เมาส์เว้ยมิกกี้เมาส์แบบเป็นเวอร์ชันหนอนทุกคนแบบหนอนมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยทุกคนนี่ก็คลิปนี้ก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะผมอย่าลืมกดไลค์ช่องไอ้บอสแล้วก็ช่องผมด้วยทุกคนด้วยในช่วงนี้ฟิววิวแบบตกอะทุกคนเปิดเทอมแล้วก็แบบไปดูช่องผมอะไรมันก็แบบใส่หน้าอย่างงี้แบบ พูดอะไรวะทุกคนเอาว่าเราจะไปเริ่มช่วยไอ้บอสกันเลยผมนี่ผมจะไปแบบเข้าร่างทรงอยู่ในบ้านนี้นะทุกคนผมได้การสร้างไว้ด้วยทุกคนตอนนี้บอสไปไหนไม่รู้ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่อยากดูก็ไปดูกันเลยยูฮู
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดบนโลกของอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับผมยะ
อดี เย็ด
ฮู วันนี้ผมได้ลงมอดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็
ยาฮู แล้วทุกคนมันจะเป็นยังไงวะทุกคนถ้ามันเจอมิกกี้เมาส์แบบมิกกี้เมาส์แบบอย่างเงี้ยทุกคน
แต่รู้สึกว่ามันเนี่ยมีเหมือนจะมีแบบพวกผีเปรตด้วยอ่ะ
ชึบชึบ มีเหมือนผีเป็ดด้วยเหรอวะ
มีแบบเศษผีเปรต
เดี๋ยวนะผมไปหามันก่อนมันอยู่ไหนวะโยมันอยู่นู่นเลยเหรอวะไม่ไหวจริงอะ
หัวลำโพง เราต้องตัดต้นไม้
ไม่ไหวจริงมันทุกคนมันน่าแกล้งมากเลยอะโอ้โหไหนวะ
เราต้องตัดต้นไม้เพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอด
ทุกคนอยากให้ผมแกล้งใครสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม
ช่วงนี้เปิดเรียนกันหรือยังทุกคนน่าจะเปิดแล้วแหละเปิดน่าจะลงบางโรงเรียนก็ไปที่โรงเรียนบางโรงเรียนก็น่าจะโอ๊ย ยังพูดไม่จบเลยบางโรงเรียนก็น่าจะเรียนออนไลน์ใช่ไหมเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทำไมผมเกิดเนี่ย
<laughs> เบอร์เลยก็น่าจะโอ้ยเนี่ยมันไปเกิดไหนวะ มันเกิดไหนวะทุกคน
นี่อะไรนี่มิกกี้เมาส์
มันเจอมิกกี้เมาส์แล้วเหรอ
อะไรอะของตกด้วยผมเกมรู้ป่ะนึงนะทุกคน
เนี่ย เจอมิกกี้เมาส์มันยังไม่เจอผมทุกคนเห็นปะยังไม่เจอผม
ก็ระวังโควิดกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้ก็เปิดเรียนแล้วก็อย่านอนตื่นสายกันนะครับผมแล้วนี่มิกกี้เมาส์อะไร
โอ้โห ยาฮูไง
เฮ้ยมิกกี้เมาส์พิมพ์ว่าไง
โอ้โห หาเราให้เจอหาเราให้เจอ
เดี๋ยว มิกกี้เมาส์อยู่ เฮ้ยบ้านมิกกี้เมาส์เหรอเนี่ยเรามาบุกเราจะโดนด่าไหม
ใช่แล้วบุกบ้านมิกกี้เมาส์อ่ะหาเราให้เจอ
เราให้เจอใช่ไหม จัดไปมิกกี้เมาส์
เดี๋ยวให้ของเลย
เดี๋ยวให้ของเลยเฮ้ยจริงเหรอ
ยาฮูจริงแล้วคนมันจะเห็นผมไหมทุกคน
เมาส์อยู่ไหนทุกคนใครเจอก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ดูดิดูดิโอ้โหไม่เห็นผมวะปิ้วปิ้ว
อยู่ไหนอะมิกกี้เมาส์
ปิ้วปิ้ว
เฮ้ยสตรอเบอรี่ว่ะผมว่าผมเจอแล้ว
ปิ้ว เนี่ยไม่เห็นผมเหรอทุกคนมันอยู่ตรงนี้เอง
อยู่ไหนอะมิกกี้เมาส์
ปิ้ว
เก็บสตรอเบอรี่ก่อน
ปิ้วดูดิไม่เจอเหรอวะทำไมไม่เห็นผมวะทุกคน
ชิว มันเป็นทางเลยอะเนี่ยมิกกี้เมาส์เราเจอนายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวหนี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 แล้วทำไมหน้ามิกกี้เมาส์เป็นอย่างนี้วะทุกคนไม่รู้เหมือนกันเลย
นายไปไหน ผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มิกกี้เมาส์
เอ๊ะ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 
มันเหลี่ยมเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมิกกี้เมาส์
เฮ้ยมันจะเจอผมมันจะเจอผมมันจะเจอผมโย่
เจอแล้วเราเจอนายแล้วแย่เอา ทำไมตัวมันเล็กจังอะ
โย่ โย่
ไปไหนแล้ววะโอ้เฮ้ยทุกคนมิกกี้เมาส์ตัวเท่ามดเลย
กี้เมาส์ว่ะ
เฮ้ยมิกกี้เมาส์ขำอะไรเฮ้ย
มีเมาส์ขำไหมเฮ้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 
มิกกี้เมาส์นายอยู่ไหนนายโผล่มาหน่อย
โอ้โหนี่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ตัวเล็กอะทุกคนดูดิ
ใช่แล้วมิกกี้เมาส์ร่างหนอนทุกคน
ดูหน้ามันดิโอ้ยเงี้ย
มิกกี้เมาส์
ดูหน้ามันดิทุกคน
<laughs> แล้วก็เหมือนมันยอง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 อะไรก็มันเหมือนทุกคน
มิกกี้เมาส์ตัวนิดเดียว
นี่ให้กินช็อกโกแลตโอ้โห
ขาไม่มีมิกกี้เมาส์
โหชอบช็อกโกแลตไหม
อ้าวหมดแล้วอะ ชอบช็อกโกแลตไหมชอบนะอร่อยดี
นี่ทุกคนผมจะให้ช็อกโกแลตมันจึ๊บจึ๊บ
อร่อยอร่อยอร่อย
จึ๊บจึ๊บ
โอ้โหเค้กช็อกโกแลต
จึ๊บจึ๊บเลยเค้กช็อกโกแลตมีเค้ก Nether ด้วย มีเค้ก Nether ด้วยทุกคนโอ้โห
เค้ก Nether เหรอ
ใช่แล้วเค้ก Nether ว่ะน่าอร่อยว่ะทุกคนมันน่ากินอ่ะ
นายมิกเป็นมิกกี้เมาส์ที่ตัวเล็กที่สุดในโลกเลยรู้ไหมไม่เคยเห็นใครตัวเล็กแบบ
ได้เหรอ
เท่ามิกกี้เมาส์ตัวนี้มาก่อน กระโดดทำไมดีใจหรือไงตัวเล็ก
โอ้โห โหเราน่ารักไห
เราน่ารักไหมน่ารักสิเป็นมิกกี้เมาส์นะ
ม นี่เอาไปเลยเอาไข่ดาวไปด้วย
มิกกี้เมาส์ตัวเล็กนี่น่ารักโอ้โหไข่ดาวอู้สตรอเบอรี่
เอานี่ไปหมดเลยนี่เอามานี่ไปหมดเลย
อู้อะไรนี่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ให้ของไปหมดเลยโห
ให้เบียร์ไปด้วยนายอยากให้ช่วยอะไรไหมไม่รู้อุ้ยล่องหนไปแล้วล่องหนไปแล้วโอ้โห
เนยอย่าช่วย เฮ้ยล่องหนว่ะโหล่องมันล่องหนนะ
เราอยากได้เกาะเพื่อที่นายจะได้เห็นเราคือตอนนี้เราล่องหนอยู่
อ๋ออยากได้เกาะใช่ไหม งั้นเอานี่ไปเลย
เกาะ
ชึบ
ขอบคุณครับ
ชึบ แถม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้ของมาพร้อมจัด
อย่างนี้ต้องแถม นี่ต้องแถมโอ้โหนายอยากให้ช่วยอะไรไหม
โอ้โหโอ้โห
เอาไงดีอะ
เราไม่รู้อะแต่เราแบบอยากรู้สึกอยากต่อสู้อะแบบ
โอ
ไม่รู้สู้อะไรก็ได้แต่อยากต่อสู้อะ
้ อยากต่อสู้เหรอวะ
พาไปสู้ dungeon พาไป
โอ้โห
อะไรก็ได้เราอยากสู้มากๆเลยเนี่ยเราแบบวอนอะได้เลยได้เลยจัดไป
ได้เลยได้เลยโห ทดสอบด้วยนี่ละกันทดสอบด้วยนี่ละกัน
นายจะพาเราไปไหนอะ ได้เลยทดสอบด้วยนี่ละกันจัดไป
ตัวอะไรเดี๋ยวทุกคน
เราจะ รับมืออย่างดี
คอมมานโดเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
หน่วยคอมมานโดหน่วยคอมมานโดหน่วยคอมมานโดทุกคนโอ้โหยิงโคตรแม่นโอ้โห
อุ้ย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  มาดิมาดิมาดิ
นี่เราจะให้ของเอาไปนะทุกคน
มาดิ
เนี่ยนี่ไปเพื่อนเอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
มาดิ มาดิมาดิมาดิไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มานี่มาเอานี่ดิ
เออ
มาเอานี่สิ
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเข้าไปไปไปยิงไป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 
มาเอานี่สิมาเอานี่ มานี่มานี่ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสมานี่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 มานี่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 
ไม่เข้า เราทำได้เราทำได้เชื่อในตัวเราเราจะ
นี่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 โอ้โหมานี่มานี่
ยิงธนู ตายมันตายแล้ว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 
มานี่มานี่นี่โอ้โหคลังแสงโอ้โห
โอ้ให้ปืน ว้าว my god
ไม่มาตั้งแต่ทีแรกวะไม่งั้นได้คลังแสงไปแล้วเนี่ย
มันตายแล้วอ่ะ มันแบบมันอ่อนจัดอะโดนเราฆ่าตายอะ
ผมเอาผีเป็ด นี่บ้างละกันเสกใส่เลยนะทุกคนชึบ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 
เฮ้ยรองเท้า
ปึ้ม
เฮ้ย
ผีเป็ดหัวลำโพง
เอาว่ะมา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 
ผีเป็ดหัวลำโพงว่ะโอ้โหมันโอ้โหมันสู้ชิวจังวะทุกคนมันสู้โคตรชิวอะทุกคนดูดิ
โอ้สกายเอลยิงไม่ได้แล้วมาเอ
ดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหมันสู้เดือดมากทุกคนต้องมาใกล้ๆบอกทุกคนดูผีเป็ดดิ
ต้องไปใกล้ มาดิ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 โอ
โหผมจะช่วยมันดีไหม้ โอ้โหมันโคตรโหดเลยอะอุ้ยหมดแล้วเหรอ
เกลลิงแล้วกันไป
นี่ปืนนี้นี่แหละโอ้ผมช่วยมันยิงแล้วกันทุกคน
โอ้ตายยากมากๆเลย
ผีเป็ดไปด้วยแล้ว โอ้โห
ตายยากจัดทุกคน
โหแต่ยากจริงทุกคนโอ้โห
ตาย
ตายโอ้โห
โอ้โหเสียงโคตรดัง
จะมืดแล้ว
ถ้าเช้าเราต้องไปแล้วนะเอ้าทำไมนายไปตอนเช้าหรอ
โอ้โห
มิกกี้เมาส์สุดใจดีแต่ในเวลาแค่แป๊บเดียว
เรามา1วันนี่เป็นนี่เลยกันทุกคนชึบชึบ
เรามาได้หนึ่งวันเฮ้ยนายจะพาเราไปตีมังกรเหรอจัดไปเลยเราจะใช้ในหนึ่งวันนี้ค่าที่สุด
ชึบชึบชึบใช่แล้วโอ้โห ให้คุ้มนะทุกคนต้องให้คุ้มๆนะชึบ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 
เราจะกระโดดลงไปเลยนะเราจะกระโดดลง
เนี่ยนี่เอานี่ไปเอาไป
ไม่ให้เราใส่เองด้วยเหรอ
ต่อเองเลยใช่แล้วโอ้โหต้องรีบๆนะเดี๋ยวแบบจะแบบนั่นก่อนนะทุกคน
จัดไปนะ 3 2ด
ตึ้ม ยุบไปแล้วจ้า
เอ้าลงไปรอไม่รอเราเลยโอเคไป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 
โอเคมาแล้วจ้า
ไหน
โอ้โหนี่มาตรงนี้เลยไปงี้เลย
อุ้ยทางให้เราเลยอ่ะ
ชึบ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 ทำไมไม่เจอทางขึ้นสักทีวะ
เอา ถึงนายจะตัวเล็กไปหน่อย
ไม่เจอทางขึ้นสักทีวะทุกคนเดี๋ยวนะคุณหินขึ้นภูเขาวะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอ
ไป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  ทางไหนอ่ะไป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 ต่อไปเลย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 อุ้ยอุ้ย
โอ้โหอุ้ย
ตัวอะไรนี่
มีตัวอะไรด้วยอ่ะ
สะดุ้งหมด
อุ้ยมีตัวอะไรด้วยอ่ะโอ้โหดูดิมีตัวอะไรไม่รู้คนอยู่ในบ้องผีเปรตอ่ะ
เลยใช่ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวทำไมมันมีนอกจาก
อุ้ยทำไม
Enderman
เป็นอย่างเงี้ยโอ้โหคนน่ากลัว
ด้วยล่ะ มังกรอยู่ไหนมังกรอยู่ไหนเราจะเล่นมังกรดีกว่า
ฟิวฟิวทำไมทางเป็นอย่างงี้วะเนี่ยช่วยมันยิงแล้วกันทุกคน
มังกรอยู่ไหนมังกรมังกรมังกร
ปิ้ว ปิ้วเนี่ยผมช่วยมันยิงนี่แล้วกันแต่ผมเริ่มมีเวลาแค่วันเดียวนะทุกคนชึบ
มังกรอยู่ไหนมังกรมังกรอยู่ไหนจ๊ะ
จุดที่มันจะทำพาผมไปทำอะไรบ้างไหมผมว่าผม
อุ้ยมันช่วยเรายิง
น่าจะเป็นคนพาวะนี่ไงเราช่วยยิงแล้ว
ข้ามมังกรเลยข้ามมังกรเลยข้ามมังกรเลย
ปิ้วโอ้โห
ข้ามมังกรเลยข้ามมังกรเลย ข้ามมังกรเลย
นี่ไง
ข้ามมังกรข้ามมังกร
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ข้ามมังกรข้ามมังกร
เราช่วยบอสเราช่วยบอสโอ้โห
เดี๋ยวกระสุนหมดอุ้ยอุ้ยโดนเลยวะ
เราช่วยบอสเราช่วยบอสทุกคนมันมีตัวอะไรไม่รู้อะแบบผิดแปลกว่ะ
มาดิมังกรโง่
ผิดแปลกมาปิ้ว
ตาย
ตายไหมอะ
นัดเดียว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  โคตรโหดอ่ะ
โหมิกกี้เมาส์เอาเรื่องว่ะ
พี่เมาส์นายช่วยเราได้ดีมากขอบคุณมากๆเลย
มิกกี้เมาส์โคตรโหดอ่ะทุกคนโหแต่เสียงเกมดังจริงโอ้โหโห
มาดีหุยเวลเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลเฮือฮ่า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 
โห กลับกันกลับกันเชิบโป๊ะนี่
อุ้ยเวล50 อุ้ย กลับกันเหรอได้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 เลยไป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  let's
ปิ้วเว็บชิวโอเคทุกคนโหนี่คนมันยังมืดอยู่เลยนะนี่ผมเอาไข่มังกรมาแล้ว
go ดีที่แบบนายยังไม่ต้องไปไข่มังกรว้าว
ชึบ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 โอ้โหดูดิ
เยอะมากๆเลยโอ้ทำไมนาย
โอ้โห
ได้ไข่มังกรเยอะจัง
แน่นอนอยู่แล้วเราเป็นสาวกมังกรเหลืองไง
นายไปเอามาจากไหนเนี่ยไข่มังกรเราตีมังกรแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ชึบ ใช่แล้วนี่ทุกคนผมจะให้นี่ไปนะทุกคนนี่ไปเลย
โอ้ยไข่มังกรเยอะมากว้าว เฮ้ยสมุดเราเข้าไม่ได้เราเข้าไม่ได้
อันนี้ไปเลยไม่ได้หรอนี่ไงมีทางขึ้นให้แล้วนี่โอ้โห
โอ้โหโอ้โหสมุดโอ้โหไข่มังกรเป็นร้อยล้านลูกเลยอะ
ไข่มังกรกี่อันมันอะ ไม่ไหวเลยอ่ะโอ้ที่ผมจะทำการแบบว่า
ขอบคุณนายมากๆเลยมิกกี้มี
speed time ที่เกรด
นายจะทำอะไรต่อล่ะ
5ที่เกรด
เดี๋ยวทำไมมัน slow motion อย่างนี้ล่ะเจ้ามิกกี้เมา
5 โย่ โย่ 1โย่ อะไรวะเนี่ย
ส์
อะไรวะเนี่ย
ทำไมถึง slow ขนาดนี้อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
The Flash The Flash
<laughs> นี่ไงจิ้ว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 โอ้โห
ไม่ใช่ The Flash แต่แค่เวลามันเดินไวขึ้นทุกคน
เชิบเนี่ยปกติยังวะ
อ๋อกลับมาเท่าเดิมแล้ว
เท่าเดิมแล้วเหรอ
ทำไม เดี๋ยวเวลาบนโลกนี้มันหยุดนี่ว่า
เป้ง นี่ไง
เคเราได้เอา
ฟิลเรียบร้อยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปยัง set day ฟึบอ้าว
อุ้ยเช้าแล้วเอ้า
อ้าว อ้าวจู่ๆก็เช้า
ทำไมอยู่เช้าอ่ะแปลว่าเราจะไม่ได้เจอนายแล้วเหรอเราต้องไปแล้วไม่มันอยู่ๆก็เช้ามิกกี้เมาส์
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห งงเลยโอ้โห
ไม่อ่ะแปลว่านายจะไปแล้วเหรอเออ ไม่นะมิกกี้เมาส์นี่ไปกิน
ลองลองอะไรเนี่ย
ลาก่อนมิกกี้เมาส์
โอริโอ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วต้องไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
เชิบ เชิบก่อนไปวะ
เฮ้ย
ก่อนไป
อะไรมิกกี้เมาส์
ตาบิกกี้เมาส์ก็มีสี
อะไร
เขียวปิ้วฟึบโอ้โห
ไม่นะนายจะไม่ทิ้งหลักฐานว่านายเคยอยู่ใช่ไหม
ปิ้ว ใช่แล้วเราไม่ทิ้งหลักฐานทุกคนปิ้ว
ทุกคนมิกกี้เมาส์มันทำลายมันจะไปแล้วว่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นไปหาที่ปิดคลิปดีกว่าทุกคนไปแล้วโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายมิกกี้เมาส์เราจะปิดคลิปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ปิ้ว โอ้โห อยู่ไหน ปิ้ว สบายแล้ว อึ๊บ
บ๊ายบายนะ
ตึมโอเคทุกคนไปแล้ววู้อ้าว
ว้า